ค่ะ อันนี้ที่เราได้มาจากครั้งที่แล้วเนาะที่เราเล่นห้องคนเดียว50เนาะค้อน อันนี้2,000 2,500จะถึงไหมนะโอ้มาถึงก็ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ อันที่แล้วเราก็ทั้ง
Did I do anything wrong?
หมดบุญไปเยอะเหมือนกันตีแบบ ปั้นไปจากเท่าไหร่500ใช่ไหม ใช่ป่าวะ500ป่ะ อ้าวไม่มีคนเลย เฮ้ยเล่นห้องนี้เพราะว่าเผื่อแวะตีตัวใหญ่แต่ไม่มีคนมาเล่นด้วยอย่างนี้มันจังหวะมันก็นะ ดูดิตัวใหญ่ขึ้นล่อมากอะ สุดยอดไปเลย เออ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะท่าทางเนี่ย โอเค ดูตึงๆนะ
I is the king of the sea.
ดูตึงๆจริงๆนะ <laughs> โห แข็งเชียว
Did you find me? I is the king of the sea.
โห แข็งมาก ให้ตายเถอะ เออ เข้ามานะคะ
I is the king of the sea.
จะ2,500ละ 2,500โอเคนะ มันดูตึงๆเนาะ คือถ้าเรา โมโมซัวๆไปตรงนี้อาจจะเข้า แต่โอกาสไม่เข้าน่าจะเยอะกว่า นี่2,500แล้ว ดูดิ มันขึ้นมาเยอะจนแบบ ไม่รู้ตีไหนแล้วเราตีคนเดียวได้ไง อยู่คนเดียวนี่ขนาดเล่นห้องรวมนะเนี่ย ดูดิ ไม่เข้าอีก เออ ฟุกเข้ามานะคะ ไม่เข้าอีก ไอ้เวน เนี่ยมันเข้าให้ที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเข้าเลยเนี่ย โห ขยี้ก็แล้ว อะไรก็แล้ว ไม่เห็นเข้าเลย ตายตายตาย
I is the king of the sea.
เออ กลับขึ้นมาได้นะคะ คือเล่นแบบ เราก็เล่นอะไรของเราเมื่อกี้ว่ามันก็2,500ดีๆอยู่นะจะ2,700แล้วใช่ไหม
Did you find me? Did I do anything wrong? Did you find me? I is the king of the sea.
ค่อนข้างแข็งเลยนะ ดูดิ ไม่มีเพื่อนด้วย เออ กลับขึ้นไป 2,000 กว่ายังไงก่อน
I will defend my king to the death. I is the king of the sea. I is the king of the sea. The king of the sea.
เจ็บตัวเล็กหมดเลยเว้ย
I is the king of the sea.
เหมือนเมาส์ก็จะไม่ค่อยดีอีกเนี่ย โอ้โห ปัญหาเยอะ บางทีก็เมาส์ไม่ดี บางทีก็ไมค์ไม่ดี เฮ้ย ฉันเหนื่อยจังเลย ที่จะ นี่ เหมือนต้องหวังพึ่ง ดูหน้าเหนื่อยไหมล่ะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Don't covet my wealth. I is the king of the sea.
เออ คุกเข้าหน่อยดิดันขึ้นเป็น25แล้วเนี่ย
How did you find me? Don't covet my wealth.
เอาได้ไปอีก โอ้ยชีวิต
I will defend my king to the death.
เอ อ โห ได้อัศวินช่วยไว้เมื่อกี้นะ กลับขึ้นมาได้แล้วนะคะ โห ค่อนข้างใช้เวลาเลยสุดๆ อีกนิดเดียวจะ 3,000 ขอสัก1,000แล้วกันนะ ตอนแรกขอ500เนี่ย ขยับอีกแล้วได้แล้วชอบขยับ หาเรื่อง โอเค อีกนิดเดียว อ่ะ 3,000 แล้ว อุ้ยตัวเล็กขึ้นมา แหม พอตัวเล็กขึ้นมาดันตีไม่เข้าอีก โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าพอแล้วดีกว่าเนาะ มันกลับขึ้นมายาก เรากลับขึ้นมาได้แล้วพอ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย